แล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันที่บริเวณบนเขา
พระครู
ตรงนั้นเป็นจุดถ่ายรูปเลยแหละ เป็นแลนด์มาร์คของที่นี่เลย
ใช่ นอกจากเป็นจุดถ่ายรูปแล้วยังเป็นจุดชมวิวที่เห็นเมืองศรีราชาแบบทั้งเมืองเลย
เออ
พญานาคองค์นี้นะคะ จะเป็นพญานาคชมเมืองตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นมณีนาคราชเนาะเขาบอกว่ามณีนาคราชที่นี่นะคะ เป็นลูกแก้วที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ
ดีที่สุด
ว้าวเลยอะ สำหรับคนที่กลัวความสูงมันก็เสียวอยู่นะพ่อ
และตอนนี้นะครับเราก็พาทุกคนมาอยู่กันที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับพูดถึงศรีราชาในวิวถึงอะไร
ซอสอะซอสพริกซอสพริก
โอ้โหจะกินอย่างเดียวเลยเนี่ย
ได้ <laughs> อืม
แต่สำหรับพ่อนะพ่อนึกถึงอันนี้เลย
ค่ายลูกเสือ
ค่ายลูกเสือ วชิราวุธ
อ่า
อ่าอย่างเจนพ่อต้องเป็นนักนักนักเรียนตอนนี้นะค่ายลูกเสือที่นี่ดังมากเลยเป็นที่รู้จักกันนะที่นี่
อื มเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะพามาดูเมืองศรีราชาเนาะซึ่งเขาบอกว่าเมืองศรีราชาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเมืองอุตสาหกรรมแบบต้นๆของประเทศไทยเลยแต่วันนี้เราไม่ได้พามาดูเรื่องอุตสาหกรรมอย่างเดียวนะ
แต่วัน เออและไม่ได้พามากินซอสพริก
เออไม่
และไม่ได้พามาเป็นลูกเสือนะแต่วันนี้เราจะมามาทำไม
<laughs> ชมเมืองศรีราชากัน
เออนี่
ต้องบอกว่าเมืองศรีราชาเนี่ยเป็นเมืองที่เขาบอกว่าวิวเนี่ยสวยไม่แพ้กับบางแสนเลย
อ
ไม่แพ้พัทยาด้วย
๋อ คือที่นี่มีทั้งทะเล
ใช่
มีทั้งภูเขา
ใช่
มีทั้งตึก ดูดิ
อ่า
เมืองเมืองอุตสาหกรรม
เรียกได้ว่าเป็นเมืองที่ทำเลทองฮวงจุ้ยดีฮวงจุ้ยดี
เมืองแพง
ซึ่งข้างหลังเราเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นวิว
อืม
ถ้าเห็นตรงนู้นก็จะเป็นนุ่นเกาะลอย
โอ
เนาะเดี๋ยวเราจะมีโอกาสได้ไปกันด้วย
้ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันที่บริเวณ บน เขา
พระครูตรงนี้ไม่ไม่ใช่วัดเนาะบอกก่อนว่าไม่ใช่วัดนะคะ เป็นสำนักสงฆ์เขาพระครู
โอ้นี่ถ้าถ้าใคร search เข้าไปในในใน Google นะก็จะเห็นเลยนะที่เป็นรูปอะไรนะ อ่า
พญานาคองค์พญานาคแล้วก็ตรงกลางมีมณีนาคราชที่เขาบอกว่า
โอ้
ใหญ่มากแล้วก็ทำมาจากคริสตัลด้วย
ที่เจ้าของแท้ด้วยตรงนั้นนะเป็นจุดถ่ายรูปเลยแหละเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่เลยเนาะ
ใช่ ใช่ แต่ว่านอกจากเป็นจุดถ่ายรูปแล้วยังเป็นจุดชมวิวที่เห็นเมืองศรีราชาแบบทั้งเมืองเลยอ่ะ
เออ ได้
จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกัน
เดี๋ยวแต่ก่อนที่จะเข้าไปนะใครที่เข้าใหม่ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดโอกาสในการชมคลิปใหม่ๆถัดไปไปพร้อมแล้วเราไปกันเลยครับ
Let's go การเดินทางมาที่เนี่ยก็ไม่ได้ยากเนาะ
อือฮึ
ก็ให้อ่าเราวิ่งตรงมาที่จังหวัดชลบุรีเลย
ใช่แล้วก็พอเราตรงทะลุชลบุรีมาเราก็จะผ่าน ใช้เส้นทางที่มาศรีราชาเนาะแล้วก็เราก็จะผ่านเซ็นทรัลศรีราชานะตรงมาอีกประมาณสัก
ใช่ค่ะ ใช่
สองจุดห้า กิโลเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็จะเจอปั๊มเลยนะ
ปั๊มบางจาก
ปั๊มบางจากแล้วก็จะเลี้ยวหักข้อศอกเข้ามานะฮะ
ที่ซอยสุขุมวิทสามสิบสาม
สำหรับเพื่อนๆที่จะมาแบบถ้าเอาสะดวกสุดนะก็คือปัก Google Map มาเลย
ใช่ค่ะ
นะ มาได้แน่ๆส่วนทางขึ้นเนี่ยจะเป็นแบบบนเขาชันหน่อยนะ
อืม
ต้องใช้เกียร์ต่ำนะฮะสำหรับใครที่รถส่วนตัวมานะใช้เกียร์ต่ำหน่อยเพราะว่าค่อนข้างจะสูงชันนะฮะ
ใช่ แต่วิวก็เห็นว่ามันก็มีทั้งมอเตอร์ไซค์ก็มา
โอ้
ได้แล้วก็
มาได้
รถธรรมดาก็มาได้เหมือนกันตอนนี้บรรยากาศณเวลาตอนนี้คือคนเยอะมาก
โอ้
<laughs> คนเยอะมากจริงๆนะคะ
สวยนะ
ซึ่งที่เนี่ยน่ะส่วนมากคนที่เขามาเนี่ยนอกจากจะมาชมวิวเมืองศรีราชาแล้วนะคะก็ยังมาสามารถมาปฏิบัติธรรมได้ด้วยเนาะเขาจะเปิดให้ปฏิบัติธรรมกันส่วนมากคนเขาจะมาปฏิบัติธรรมกัน
อ๋อ ครับ
ใช่ค่ะ
อ่าจ้าหรือว่าถ้าจะ
นี่
นี่เราก็กำลังจะผ่าน
รวมกันทำทีเดียวทั้งครอบครัวก็ได้
ทางเข้านี่สร้างอะไรฮะเนี่ย
วิหารหลวงพ่อทันใจจ้ะ
อ๋อ
อ่าเราเห็นไหมที่เราเอาเอาหลวงพ่อไปไว้ฝั่งนู้นเพราะว่าเดี๋ยวสร้างเสร็จเดี๋ยวจะเอากลับมา
ครับผม
อ่าอันนี้อันนั้นชั่วคราวฝั่งนู้นจ้ะแต่ก่อนเป็นศาลาเก่าเวลาคนเยอะศาลาเต็มจ้ะทำวิหารใหม่เป็นงานพุทธศิลป์อ่าออกแบบโดยอาจารย์พุทธากับแก้วลูกศิษย์อาจารย์เฉลิมชัยจ้ะ
ชุดกลางคืน อ๋อ
หลวงพ่อทันใจจ้ะ
ไปจ้ะ มา ไหว้พระกันก่อนเนาะ
อ่าแลกตังค์ได้นะแม่นะ อ่า
อันนี้เรียกรอยอะไร
นี่จ้ะเนี่ยขอพรพระอุปคุตนี่จ้ะบ่อเล็กนี่เลยจ้ะ
อ๋อพอพระอุปคุต
เขาเรียกว่าอะไรฮะรอยอะไรฮะ
ลอยบัวจ้ะขอพรลอยสิ่งไม่ดีออกไปจ้ะอ่าเราลอยสิ่งไม่ดีออกไปแล้วเราขอสิ่งดีๆกลับมาเหมือนเราลอยขอเข้ามากรรมนะอ่าเราก็เหมือนว่าเออ
อ่า
อ๋อ
เราตัวเรารู้อยู่แล้วเราตั้งจิตเนาะบอกพระอุปคุตว่าอ่าเราเขาเรียกสื่อถึงคนที่เราทำไม่ดีกับเขาอะไรจ้ะ
อ๋อตัวนี้ ตัวนี้พระอุปคุต
อ่าเพราะว่าพระอุปคุตนี่เขามีความเชื่อว่าท่านยังไม่ได้ปรินิพพานนะท่านอยู่ที่สะดือทะเลเขาเลยทำเหมือนว่าขึ้นมาจากนี่จ้ะ
ใช่ อืม อ๋อ
เขาบอกแถวเหนือเห็นไหมเขาจะมีพิธีอัญเชิญพระอุปคุตขึ้นจากน้ำเวลามีงานพิธีอะไรก็แล้วแต่จะอัญเชิญท่านมาพอเสร็จงานก็อัญเชิญลงน้ำ
อ๋อ
อ่าเพราะว่าเขาด้วยฤทธิ์ของท่านเนี่ยท่านไปอยู่ที่สะดือทะเลเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าท่านไม่ดับขันปรินิพพานเหมือนพระพุทธเจ้าอ่ะจ้ะคือว่าถ้ามีฤทธิ์มากหรือว่าต้องดับขันปรินิพพานแต่ท่านบอกยังจะอยู่คุ้มครองพุทธศาสนาจ้ะอ่ามีเรื่องเล่าอยู่แถวเหนือที่เขาบอกว่ามีคนไปเจอเนนแล้วเขาไปทำบุญจนเขาเป็นเศรษฐีเลยเขารวยเขาก็เลยบอกว่าอยากจะกลับมาทำบุญกับเนนไปถามพระเกจิแถวนั้นเขาบอกว่าไม่มีหรอกน่าจะเป็นพระอุปคุตอ่าขึ้นมาแล้วแปลงกายเป็นเนนอ่าเขาก็เลยว่าเลยสร้างชื่อวัดอุปคุตอยู่ที่เชียงราย
อืม
อ่าลองไปอ่านประวัติได้จ้ะ
เราก็เปลี่ยนรองเท้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทางวัดเขาให้เปลี่ยนรองเท้า
เออ
ไปไปจุด
ก่อนขึ้นมาด้วยนะคะ
ใช่
ที่สร้างบัวเลยจ้ะมาลำดับแรกนะลำดับแรกไปไหว้
แล้วก็จะมีร่มเนาะหยิบสามารถหยิบร่มขึ้นมาได้นะคะ
ใช่
พระพุทธกันก่อนพระพุทธอยู่ฝั่งตรงข้ามอาคารจ้ะ
ตอนนี้เรากำลังจะพาทุกคนนะคะขึ้นบันไดนาค
จำไม่นะจ๊ะพวกที่บัวนี่ลำดับสองนะใครยังไม่ได้ไหว้พระผมแนะนำไหว้พระพุทธกันก่อนจ้ะ
นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าที่เนี่ยพุทธศิลป์ของที่นี่นะคะจะเป็น ออกแนวแบบทางเหนือ
ลำดับ
ทางเหนือ
ทั้งหมด
ที่สองค่อยมา
ใช่
ใช
ลอยบัวแล้วก็เปลี่ยนรองเท้าทำวัดแล้วก็ขึ้นด้านบนเอา
่ถึงว่าเราเข้ามาเนี่ยแบบ
งานเขาละเอียดมากเลยนะ
รองเท้าออกไปให้ในร่มเลยนะใครรองเท้าแพงกลัวหายก็ฝากเก็บไว้นะข้างๆนี้เลยจ้ะ
ใช่ค่ะ มันมีความแบบว่าเหมือน อ่า วัดล่องเสือเต้นที่
แต่วัดไม่ต้องกลัววัดมี
อ๋อ
เชียงราย
กล้องนะจ๊ะ
เนี่ยสวยมากเลยอ่ะนี่
แต่ว่าเข้าใจกับโจร
เนี่ย
โอ
ไม่กลัวหรอกจ้ะเพราะว่ามีรองเท้าหายเขาหลุดอนุโลม
พ้อพูดถึงบนนี้ต้องว้าวเลยดูดิ
นี่เลยค่ะพอเราขึ้นมานะคะสิ่งแรกที่เราเห็นเลยนะคะทางด้านขวามือของเราก็คือพระพุทธลีลานาคะบารมีนะคะ
เฉพาะเด็ก
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางอ่าเขาเรียกว่าปางลีลาเนาะเป็นศิลปะแบบสุโขทัยมีความสูงถึง
ค่ะ
สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า เมตรเลยนะครับ
ใช่เป็นพระพุทธรูปสีขาวเนาะซึ่งพุทธศิลป์ของเขามีความแบบชดช้อยมากๆนะคะ
ใช่เพราะว่า เป็นพระพุทธรูปปางสุโขทัยนี่ชดช้อยอยู่แล้วเนาะ
ใช่ โอ้แต่ตอนนี้เรามาตอนเที่ยงอ่ะมันจะแบบ
ร้อนหน่อย
ร้อนกันนิดนึงนะ
เนาะนี่นะฮะทุกคนมาต้องต้องร่มนะ จังหวะเวลานี้
หยิบร่มขึ้นมาก่อน
<laughs> ยกเว้นตากล้อง
โอ้ย
ตรงนี้นะให้คนมายืนถ่ายรูปได้สบายสวย ตรงเนี้ย
ใช่
มุมเนี้ยเขาถ่ายไปกันสวยมากเลย
สวยมากแต่ว่านิดนึงเนาะก็คือ แนะนำใครที่อยากมาเนาะให้เลี่ยงเป็นแบบหลังสี่โมงดีกว่าเพราะร้อน
ร้อนเรามากันร้อนวันนี้เออตรงเนี้ยถ้าเป็นตอนเย็นจะสวยนะ
ร้อนจริงๆนะคะ ใช่นี่นี่แต่จะบอกก่อนนี่มาถึง
อืม นี่ซุ้ม
ดูรายละเอียดของเขาก่อนเป็นซุ้มอะไรอย่างเงี้ย
ซุ้ม เออ เออ
นะคะก็จะเน้นออกแนวแบบเขียวน้ำเงินทั้งหมด
เอออย่างที่พี่บอกเมื่อกี้วัดวัดอะไรนะเนี่ยดูลักษณะเออเนี่ย
ล่องเสือเต้น ใช่ค่ะใช่
ลักษณะของลายเนี่ย พุทธศิลป์เขาเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็เออเดี๋ยวจะมีไอ้ล่าสุดที่เขาจะสร้างเหมือนกันเขาก็บอกว่าได้ inspiration มาจากล่องเสือเต้นใช่
ต้องเสือเต้นใช่ไหมก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้ประมาณนี้เป็นแนวแบบออกแนวทางเหนือภาคเหนือนะคะ
อ่า ไปเดี๋ยวเราพาไปดูอีกจุดหนึ่งที่ว่าเป็นไฮไลท์สำคัญสุดเลยเนาะ
และตรงขวามือของเรานะคะก็คือ พญานาคตระกูลเอราปถะเนาะซึ่งจะเป็นพญานาคองค์สีเขียวนะคะเขาบอกว่าพญานาคตัวนี้นะคะจะเป็นพญานาคสองตนเนาะหันหน้าเข้าหากันแล้วก็ตรงกลางมีมณีนาคราชเนาะพญานาคองค์นี้นะคะจะเป็นพญานาคชมเมืองตรงกลางนะคะก็จะเป็นมณีนาคราชเนาะเขาบอกว่ามณีนาคราชที่นี่นะคะเป็นลูกแก้วที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะซึ่งมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่
ใช่ ใหญ่ที่สุด
สี่สิบ เซนติเมตรเนาะ
ใช่
ใต้ฐานของเขานะคะจะมีพระบรมสารีริกธาตุด้วยเนาะใครที่มาไหว้นะคะก็อย่าลืมมาขอพรลูกแก้วจักรพรรดิกันนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเราเองด้วยเนาะ
ครับ
อืม แค่นี้เหรอ ตากล้อง นี่เขาบอกบันไดตากล้องแท้ ส่วนมากเขามากันตอนเย็นอะเห็นเปล่า
<laughs> ใช่ต้องขึ้นตรงนี้ถ่าย
แล้วเรามาตอนนี้ ใช่ขึ้นดู อ่า ตอนนี้เรากำลังรอต่อแถวที่จะเข้าไปดูลูกแก้วมมณีนคราชนะครับซึ่ง ใหญ่มาก นะคะส่วนมากคนเขาจะ
เอาพวงมาลัยมาไหว้กัน
เอาพวงมาลัยมาละมาไหว้แล้วก็มารับ
พลังรับพลัง
พลังงานที่นี่กันนะคะ
เนาะ
สำหรับลูกหลานพญานาคอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ชอบมาไหว้ที่นี่เพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งก็คือว่าฮวงจุ้ยดีนะคะคือเนี่ย
ใช่
หน้าก็จะเห็นเป็นภูเขาแล้วก็จุดที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยก็จะเป็นภูเขา
ไป
เนาะแล้วก็
ไป
บริเวณตรงนู้นเป็นทะเล
ใครใครขึ้นก่อนวิวขึ้นก่อนนะ
ขึ้นก่อนครับ
อ่ะ
โอเค โอ้ my god โอ้ สำหรับคนที่กลัวความสูงอ่ะ
อ่ะ ที่นี่ไหน
ก็เสียวอยู่นะ สำหรับคนที่กลัวความสูงมันก็เสียวอยู่นะพ่อ ไหว้ก่อน โอ้สวยมาก
อ่าจ้ะเดี๋ยวรวยแล้วสร้างวัดอีกนะแม่นะ อ่าจ้าวัดเราก็จะได้สวยขึ้นอีกแม่ขอให้ได้บุญอ่าช่วยกันได้นะไป
ว้าวเลยอ่ะ ใหญ่จริง ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อนเลย
ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อนเลย
ไปหนึ่งร้อยนะเหรียญนะ
นี่แล้วก็สำหรับใครที่อยากมานี่วิธีการรับพลังนะคะ
คุณแม่จ๋าคุณแม่
ก็สามารถอธิษฐานขอพรกันได้นะคะ
เดี๋ยวนะ
อุ้ยมันเหมือนแบบว่าภาพแบบพาราโนมาที่แบบมีความแบบอินเหมือนในหนัง Inception เลยอะ คือเมืองทั้งเมืองของ ศรีราชาจะกลับหัวลงมา เนี่ย เนี่ยก็จะเป็นแบบเมืองศรีราชาทั้งหมดอะแบบสามร้อยหกสิบองศาคว่ำลงมา
นี่ไง
หลังจากที่เราไปสักการะพญานาคกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบริเวณรอบๆของสำนักสงฆ์เขาพระครูเนาะว่ามีอะไรกันอีกบ้างนะคะ
ใช่ตอนนี้เห็นเป็นแบบเป็นเป็นส่วนล่างของที่เราขึ้นไปข้างบนเมื่อสักครู่นะ
อ่าใช่ค่ะ เป็นฐาน
อืม เย็นดีนะ
โอ้
เป็นร่มอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยอากาศดีอ่ะ
ชมวิวได้ด้วย
นี่ไงก็ถ่ายรูปตรงนี้วิว นี่ไงให้ได้ไง
อุ้ยตรงนี้ โอ้โห เขามี <laughs> ไอ้วาบอกเขามีคาเฟ่น้ำเปล่าด้วย
นี่ตอนเย็นกันนั่งตรงนี้กัน
เออคันนี้แบบเห็นแบบถ่ายรูปได้เลย ถ่ายรูปได้อีกรูปหนึ่งด้วย
ใช่
เอาแล้ว นายแบบของเราก็เริ่มต้นแล้วนะคะตอนนี้
ไม่เห็นหรอก
ก็เดิมนี่ค่ะ เป็นอีกมุมหนึ่งเนาะของที่นี่นะคะ ซึ่งบริเวณตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นเหมือนกัน เห็นมุมอำเภอศรีราชาได้เหมือนกันนะคะ
ตรงนี้ก็ทำเหมือนเป็นเคาน์เตอร์บาร์เลยเนาะเหมือนให้เราแบบซื้ออะไรมานั่งทานได้ตรงนี้มี
ใช่ เมื่อกี้ตากล้อง
มี stand bar ด้วย
ตากล้องบอกว่าคาเฟ่น้ำเปล่า
<laughs>
เฮ้ยเขาขายเขาเขาจะขายอะไรไหมอ่ะเฮ้ยพี่เขาขายของด้วยนะ ตรงเนี้ย
เออ
ก็สามารถซื้อแล้วก็มานั่งกินตรงนี้ได้นะคะ
เออ
ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเราจะเห็นบริเวณตรงนู้นนะคะ ซึ่งเขาเรียกกันว่าเป็นเกาะลอยเนาะก็จะมี ศาลเจ้าให้เราได้ไหว้ด้วย
อ๋อ
ใช่ คือทะเลมันคงเกาะกัดเซาะเขาจนเหลือเป็นรอยอะ่ะ
กัดซอกข้างๆอ่ะ
เมาเมาดีฟเมืองไทย
เมาดิบ แต่ไม่ได้กินแต่เมาอ่ะเมาดิบเมืองไทย
<laughs> ไม่มี ได้ เออเหรอ ศรีราชาก็ทำได้
เออ
ครับ เอามันสักทีที่พ่อเอามันสักที
ฮะ
เอามันสักที
เอาฮะ ครับสำหรับคลิปสำนักสงฆ์เขาพระครูก็จะประมาณนี้เนาะก็ใครที่สนใจอยากจะมาก็สามารถมากันได้นะฮะที่นี่ตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะฮะ ท่านที่จะมาก็ขับรถเข้ามาที่ อำเภอศรีราชาเนาะตรงยาวมานะฮะพอผ่านเซ็นทรัลศรีราชาก็สังเกตด้านด้านซ้ายมือก็จะมีปั๊มเลยนะ
ปั๊มบางจาก
ปั๊มบางจากนะเลี้ยวซ้ายหักศอกเข้าที่ซอยสุขุมวิทสามสิบสามนะฮะเข้ามาแล้วก็ทางขึ้นวัดก็จะอยู่ทางด้านขวามือ ทางขึ้นก็จะลาดชันนิดนึงทุกท่านต้องใช้เกียร์ต่ำนะฮะฝากเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องมีเดียเที่ยวไทยคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนติดตามชมกันนะครับ